สวัสดีแฟนๆ คอบอลชาวลูกหนังที่ชื่นชอบเกมการแข่งขันฟุตบอลทุกๆท่านด้วยครับ ในวันนี้กับการวิเคราะห์ฟุตบอลของศุภชัย บอลเด็ดประจำวันศุกร์ที่ สามสิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผมก็จะพาไปดูเกมไอร์แลนด์ พรีเมียร์ลีกที่จะลงสนามฟาดแข่งกันในเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านาทีและตีสองตรงตามเวลาบ้านเรานะครับ โดยในวันนี้ทีมจ่าฝูงอย่างทางด้านแชมร็อคโรเวอร์พวกเขาก็จะมีโปรแกรมเปิดบ้านรับการมาเยือนทีมอันดับที่ เจ็ด อย่างทางด้านกันเวย์ยูไนเต็ด ส่วนโปรแกรมอีก สาม คู่จาก สี่ เกมที่ผมจะได้นำมาวิเคราะห์ในวันนี้จะมีเกมคู่ไหนกันบ้างนั้น เราก็มาติดตามและมาดูกันไปพร้อมๆกันเลยครับ เกมคู่แรกของเราทางฝั่งเจ้าถิ่นวอเตอร์ฟอร์ด พวกเขาก็จะต้องรับการมาเยือนของทีมรองจ่าฝูงอย่างทางด้านดร็อกเฮด้า ยูไนเต็ด โดยที่เรทราคาแฮนดิแคปไม้กั้นก่อนเกมที่มาในคู่นี้ เรทแรกก็ให้ทั้งคู่อยู่ที่ราคาเสมอกันครับ สำหรับทางฝั่งเจ้าถิ่นวอเตอร์ฟอร์ด ผลงานฤดูกาลนี้ก็ยังคงจมอยู่ในโซนล่างของตาราง เก็บมาได้เพียงแค่ ยี่สิบสอง คะแนน จากการลงสนามไปทั้งหมด สิบเจ็ด เกม แล้วพวกเขาเองนะครับ ก็ยังเสียประตูรวมไปแล้วถึง ยี่สิบแปด ประตู ซึ่งก็ถือว่าเป็นทีมที่เสียประตูมากที่สุดเป็นอันดับที่ สาม ของเกมลีกครับ ส่วนทางฝั่งผู้มาเยือนรองจ่าฝูงอย่างทางด้านดร็อกเฮด้า ยูไนเต็ดนั้น ผลงานจาก สิบแปด เกมที่ลงสนาม พวกเขาก็ยังเก็บมาได้ถึง ยี่สิบเก้า คะแนน แต่ทางฝั่งของดร็อกเฮด้าเองครับ ก็ยังมีคะแนนตามหลังจ่าฝูงอย่างทางด้านแชมร็อคโรเวอร์อยู่ถึง หก คะแนน ถึงแม้ว่าเจ้าบ้านวอเตอร์ฟอร์ดจะมีอันดับอยู่ครึ่งล่างของตาราง แต่สำหรับผลงานในช่วงนี้ครับ ก็ยังถือว่ามีเกมที่เก็บชัยชนะมากกว่าเกมที่พวกเขาแพ้ แม้ว่าในเกมนัดล่าสุดวอเตอร์ฟอร์ดก็อาจจะทำได้เพียงแค่บุกไปเสมอกับทางด้านเซนต์แพทริกไปที่สกอร์ สองประตูสองก็ตาม แต่สำหรับจากผลงานในช่วง ห้า เกมที่ผ่านมาวอเตอร์ฟอร์ดก็ยังสามารถเก็บชัยชนะมาได้ สาม เกม ในการเจอกับทางด้านโบฮีเมียน เชลบอน และทางด้านกันเวย์ยูไนเต็ดครับ ส่วนผลงานของทางฝั่งทีมเยือนดร็อกเฮด้า ยูไนเต็ดแม้ว่าผลงานของพวกเขาในตอนนี้ก็อาจจะรั้งอยู่ตำแหน่งรองจ่าฝูงครับ แต่สำหรับผลงานในช่วง ห้า เกมหลังสุดดร็อกเฮด้า ยูไนเต็ดก็กลับเก็บชัยชนะมาได้เพียงแค่ สอง เกมเท่านั้น ซึ่งผลงานในเกมนัดล่าสุดดร็อกเฮด้า ยูไนเต็ดก็เริ่มกลับมาทำผลงานได้เข้าฟอร์มแล้ว โดยที่พวกเขาครับก็เป็นฝ่ายเปิดบ้านเอาชนะโบฮีเมียนไปได้ที่สกอร์ หนึ่งประตูศูนย์ ส่วนผลงานในเกมนัดเยือนของทางฝั่งดร็อกเฮด้า ยูไนเต็ดในเกมนัดล่าสุดนั้น ซึ่งในนั้นนี้ครับก็เป็นเกมที่พวกเขาก็บุกไปเพียงแค่แบ่งแต้มกับทางด้านเชลบอนไปที่สกอร์ ศูนย์ประตูต่อศูนย์ ถึงแม้ว่าสถิติผลงานในการเจอกันของเกมคู่นี้ ผลงานในช่วงหลังๆ ทางฝั่งเจ้าถิ่นวอเตอร์ฟอร์ดก็อาจจะทำผลงานได้ดีกว่าในเกมที่ต้องเจอกับทางด้านดร็อกเฮด้า ยูไนเต็ดมาได้ก็ตาม แต่ถ้าหากว่าเราจะมาดูผลงานในเกมที่ทางฝั่งของดร็อกเฮด้า ยูไนเต็ดต้องเป็นฝ่ายบุกมาเยือนทางฝั่งของวอเตอร์ฟอร์ดแล้ว สาม เกมหลังสุด พวกเขาก็ยังไม่สามารถเก็บ สาม คะแนนมาได้เลยเช่นกันครับ และยิ่งไปกว่านั้น สาม จาก สอง เกมก็ยังเป็นเกมที่ทางฝั่งของดร็อกเฮด้า ยูไนเต็ดต้องเป็นฝ่ายพ่ายแพ้กับทางฝั่งเจ้าบ้านวอเตอร์ฟอร์ดไปทั้ง สอง เกม โดยที่ผลงานในเกมที่ดร็อกเฮด้า ยูไนเต็ดต้องเป็นฝ่ายออกมาเยือนวอเตอร์ฟอร์ดในเกมนัดล่าสุดนั้น ผลงานของเกมนี้ครับ ทั้งสองทีมก็จบเจ๊ากันไปที่สกอร์ สอง ประตูต่อสอง สำหรับเกมคู่แรกแม้ว่าเรทราคาแฮนดิแคปในคู่นี้ก็จะเปิดมาอยู่เพียงแค่ราคาเสมอกันก็ตามนะครับ ซึ่งถ้าเราจะมองจากเรทราคาที่ได้มาโอกาสที่ทั้งสองทีมจะจบลงด้วยผลเสมอกันในเกมนัดนี้ก็มีโอกาสสูงเลยทีเดียวครับ แต่ถ้าหากจะให้วัดจากผลงานที่ออกมาแล้ว ซึ่งแม้ว่าผลงานของทางฝั่งเจ้าบ้านวอเตอร์ฟอร์ดในช่วงหลังๆพวกเขาจะเริ่มเก็บสามคะแนนได้บ่อยครั้งแล้วก็ตาม แต่ถ้าหากจะพูดถึงความสม่ำเสมอแล้วยังไงทางฝั่งทีมเยือนอย่างดร็อกเฮด้า ยูไนเต็ดพวกเขาก็ยังคงมีความได้เปรียบในเรื่องนี้อยู่ครับ ดังนั้นกับการชี้ชัดของผมในเกมคู่นี้ผมจึงขอชี้ชัดไปที่ อยู่ดร็อกเฮด้าพาเฮได้ เกมในคู่ที่สองของเราก็จะเป็นเกมที่ทีมของหัวตารางเจอกันเองครับ โดยเกมนี้ก็จะเป็นการโคจรมาเจอกันเองระหว่างโบฮีเมียนทีมแบบที่สี่กับทางฝั่งของเดอร์รี่ซิตี้ทีมแบบที่สาม และสำหรับราคาแฮนดิแคปไมกันที่ให้มาในเกมคู่นี้เรทแรกก็ยกให้ทางฝั่งเจ้าถิ่นเหนือกว่าทางฝั่งทีมเยือนอยู่ที่ราคา ศูนย์จุดสองห้า ครับ ซึ่งในเกมการเจอกันของคู่นี้แม้ว่าทั้งสองทีมก็อาจจะมีอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด คะแนนเท่ากันอยู่ก็ตาม แต่ทางฝั่งของเดอร์รี่ซิตี้ทีมเยือนที่พวกเขาก็รั้งอยู่อันดับที่สามนั้นก็มีประตูได้เสียที่เหนือกว่าทางฝั่งเจ้าถิ่นโบฮีเมียอยู่ที่หนึ่งลูกครับ แถมยังไม่พอถ้าหากว่าเราจะมาดูจากสถิติผลงานในการเจอกัน ห้าครั้งหลังสุดเดอร์รี่ซิตี้ก็ยังเป็นฝ่ายเอาชนะโบฮีเมียนไปได้ถึงห้าครั้งแล้วพวกเขาก็ยังไม่เคยเป็นฝ่ายพ่ายแพ้กับทางฝั่งของโบฮีเมียนมาเลยแม้แต่เกมเดียวครับ โดยที่ผลงานในครั้งล่าสุดทั้งคู่เจอกันทางฝั่งของเดอร์รี่ซิตี้ก็ยังเป็นฝ่ายเปิดบ้านเอาชนะโบฮีเมียนไปได้ที่สกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์ แต่ถ้าเราจะมาดูผลงานของทั้งสองทีมในตอนนี้ครับทั้งทางฝั่งเจ้าถิ่นโบฮีเมียนและทางฝั่งทีมเยือนอย่างเดอร์รี่ซิตี้นั้นพวกเขาก็ยังคงมีผลงานที่สะดุดแพ้มาในเกมนัดล่าสุดทั้งสองทีม โดยที่ผลงานในเกมนัดล่าสุดของทางฝั่งเจ้าถิ่นโบฮีเมียนก็เป็นเกมที่พวกเขาครับก็บุกไปแพ้กับทีมรองจ่าฝูงอย่างทางด้านดร็อกเฮด้ายูไนเต็ดไปที่สกอร์หนึ่งประตูศูนย์ ส่วนผลงานภาพรวมในช่วงห้าเกมทางฝั่งเจ้าบ้านโบฮีเมียนก็เก็บชัยชนะมาได้สามเกมและพวกเขาก็มีเกมที่แพ้กับคู่แข่งมาอีกสองเกมด้วยกันครับ แล้วถ้าเราจะมาดูผลงานของทางฝั่งทีมเยือนอย่างเดอร์รี่ซิตี้ผลงานจากห้าเกมหลังสุดทางฝั่งทีมเยือนก็เก็บชนะมาได้สามเกมเท่ากันกับทางฝั่งเจ้าบ้านครับ แต่ทว่าผลงานของเดอร์รี่ซิตี้ในเกมที่พวกเขาต้องเป็นฝ่ายบุกไปเยือนทางฝั่งของดร็อกเฮด้ายูไนเต็ดนั้น ผลงานของพวกเขาก็ยังสามารถเป็นฝ่ายบุกไปแบ่งแต้มจากทีมรองจ่าฝูงอย่างทางด้านดร็อกเฮด้ายูไนเต็ดมาได้ แต่ถึงอย่างไรก็ตามในเกมนัดสุดท้ายของทางฝั่งทีมเยือนก็ยังคงน่าเสียดายสุดๆเพราะเดอร์รี่ซิตี้ก็ต้านความแกร่งของแชมร็อคโรเวอร์ทีมจ่าฝูงไม่ไหวโดยที่ในเกมนี้ครับพวกเขาก็เป็นฝ่ายเปิดบ้านแพ้ไปที่สกอร์สองประตูต่อหนึ่ง ซึ่งในเกมคู่นี้ก็เป็นอีกหนึ่งคู่นะครับที่ราคาแฮนดิแคปในตอนนี้ก็ยังคงมีการปรับตัวลงมาเหลือเพียงแค่ราคาเสมอกัน แต่สำหรับในการขยับปรับตัวของกระแสทิศทางในฟากฝั่งต่างประเทศของคู่นี้กระแสส่วนใหญ่ของทั้งสองทีมก็ยังมีการปรับตัวของเรทอัตราการจ่ายราคาค่าน้ำที่ก็ยังมีการผันผวนอยู่พอสมควรด้วยกันทั้งคู่ แต่สำหรับในคู่นี้ถ้าหากจะว่าจากผลงานที่ได้มาแล้วก็ดูจะเป็นทางฝั่งของทางด้านเจ้าบ้านโบฮีเมียนนะครับที่พวกเขาก็ยังคงมีผลงานที่เหนือกว่า แต่ถึงอย่างไรก็ตาม ถ้าหากจะวัดจากสถิติผลงานในการเจอกันแล้ว ในเกมนั้นนี้มุมก็อยู่ที่ทางฝั่งทีมเยือนก็น่าจะเป็นฝ่ายบุกมาเก็บหนึ่งคะแนน หรือสามคะแนนออกจากถิ่นของทางฝั่งโบฮีเมียนได้ในเกมนั้นนี้ครับ ดังนั้นกับการชี้ชัดของผมในเกมคู่นี้ ผมจึงขอชี้ชัดไปที่ อยู่เดอร์รี่ซิตี้บุกขยี้ได้ เกมในคู่ที่สามนะครับ ทางฝั่งทีมเยือนเซนต์แพทริกทีมอันดับที่ห้าของตาราง ในเกมนั้นนี้ครับ พวกเขาก็จะมีโปรแกรมต้องยกพลไปเยือนทีมบ๊วยของตารางอย่างทางด้านสลิโก้โรเวอร์ โดยที่ในเกมคู่นี้ครับ ก็ยังคงยกให้ทางฝั่งทีมเยือนอย่างทางด้านเซนต์แพทริกเหนือกว่าทางฝั่งเจ้าถิ่นอยู่ถึงราคา ศูนย์จุดห้า ครับ ซึ่งในเกมนัดนี้ทางฝั่งเจ้าถิ่นทีมบ๊วยของตารางอย่างสลิโก้โรเวอร์ที่ในตอนนี้ก็มีอยู่เพียงแค่ สิบสอง คะแนน พวกเขาก็จะต้องเป็นฝ่ายรับการมาเยือนของทางด้านเซนต์แพทริกทีมอันดับที่ห้าที่ในตอนนี้ก็มีคะแนนอยู่ถึง ยี่สิบหก คะแนนครับ โดยที่ผลงานในเกมนัดเยือนของทางฝั่งเซนต์แพทริกนะครับ พวกเขาก็เก็บชนะมาได้เพียงแค่ สอง เกม จากโปรแกรมทั้งหมด เก้า เกมที่พวกเขาต้องลงสนามครับ ส่วนผลงานของทางฝั่งเจ้าบ้านในเกมนัดล่าสุด พวกเขาก็ทำได้เพียงแค่บุกไปแพ้กับทางด้านเชลบอนไปที่สกอร์สามประตูสอง โดยที่ผลงานภาพรวมในช่วง ห้า เกม ทางฝั่งเจ้าถิ่นสลิโก้โรเวอร์ พวกเขาก็เก็บชนะมาได้เพียงแค่เกมเดียว จากการบุกไปเอาชนะกับเวลเต็ดมาที่สกอร์หนึ่งประตูศูนย์ ส่วนผลงานที่เหลือครับ ทางฝั่งเจ้าถิ่นสลิโก้โรเวอร์ พวกเขาก็มีเกมที่เสมอหนึ่งเกม แล้วก็ยังมีเกมที่แพ้กับคู่แข่งไปอีกถึงสามเกมด้วยกันครับ ส่วนผลงานของทางฝั่งทีมเยือนอย่างทางด้านเซนต์แพทริกเองนะครับ ผลงานในเกมนั้นล่าสุดก็ถือว่าเป็นผลงานที่พวกเขาทำได้ไม่เข้าเป้าเลย พอทางฝั่งเซนต์แพทริกเองก็ทำได้เพียงแค่เปิดบ้านแบ่งแต้มให้กับทางด้านวอเตอร์ฟอร์ดไปที่สกอร์สองประตูสอง ส่วนในผลงานภาพรวมอีกห้าเกมที่เหลือครับ ทีมเยือนเซนต์แพทริกก็ยังสามารถเก็บชัยชนะมาได้เพียงแค่เกมเดียว และพวกเขาก็ยังมีเกมที่แพ้ไปอีกถึงสามเกมด้วยกัน โดยผลงานในเกมนัดเยือนของทางฝั่งเซนต์แพทริกในนัดล่าสุดนั้น พวกเขาก็เพิ่งจะโดนจ่าฝูงอย่างทางด้านแชมร็อคโรเวอร์สอนบวยไปเบาๆถึงสกอร์สี่ประตูต่อศูนย์ครับ ส่วนสถิติผลงานในการเจอกันของคู่นี้ในครั้งที่ผ่านๆมาก็ถือว่าน่าสนใจเลยทีเดียวนะครับ เพราะนอกจากที่ทางฝั่งเจ้าถิ่นสลิโก้โรเวอร์พวกเขาจะไม่สามารถเอาชนะเซนต์แพทริกไปได้ในสามครั้งหลังสุดในการเจอกันแล้ว สามเกมที่ว่ามาก็ยังเป็นการเก็บชัยชนะของทางฝั่งทีมเยือนอย่างเซนต์แพทริกมาได้ทั้งหมด โดยที่ผลงานในเกมนัดล่าสุดที่คู่เจอกันเซนต์แพทริกก็ยังเป็นฝ่ายเปิดบ้านเบียดเอาชนะสลิโก้โรเวอร์ไปได้แบบสุดมันถึงสกอร์สี่ประตูสามครับ ซึ่งในเกมคู่นี้ถ้าเราจะมาดูจากเรทราคาแฮนดิแคปบวกกับราคาค่าน้ำที่ได้มา โอกาสที่ทางฝั่งทีมเยือนอย่างเซนต์แพทริกจะบุกมาเก็บสามคะแนนได้ในเกมนัดนี้ก็มีโอกาสสูงเลยทีเดียวครับ แต่ถ้าหากว่าเราจะมาดูจากกระแสของทิศทางฟากฝั่งต่างประเทศที่ออกมานั้น กระแสส่วนใหญ่ในตอนนี้ก็กลับกลายเป็นทิศทางที่เอียงไปในฝั่งของทางด้านเจ้าบ้านอย่างสลิโก้โรเวอร์มากกว่า แต่ถ้าหากว่าเราจะมาพิจารณาจากหน้าเสือกับเกมที่ทางฝั่งของเซนต์แพทริกต้องออกมาเยือนทีมบ๊วยของตารางแบบนี้ ทางฝั่งของเซนต์แพทริกเองนะครับ พวกเขาก็น่าจะมีภาษีในการเก็บสามคะแนนในเกมนี้ไปได้มากกว่าครับ ดังนั้นกับการชี้ชัดของผมในเกมคู่นี้ ผมจึงขอชี้ชัดไปที่ วางเซนต์แพทริกคิดไม่นาน คู่ที่ สี่ คู่สุดท้ายกับเกมที่ฝั่งจ่าฝูงอย่างทางด้านแชมร็อคโรเวอร์ก็จะเปิดรังรับการมาเยือนของทางด้านกันเวย์ยูไนเต็ด และสำหรับแฮนดิแคปไมกันที่ให้มาในเกมคู่นี้เรทราคาแรกก็ยังยกให้ทางฝั่งเจ้าถิ่นจ่าฝูงเหนือกว่าทางฝั่งทีมเยือนอยู่ถึงราคาหนึ่งลูกครับ สำหรับในช่วงนี้ก็ถือว่าผลงานของทางฝั่งเจ้าบ้านแชมร็อคโรเวอร์ก็ยังคงทำผลงานได้คงเส้นคงวาตลอดในช่วง ห้า เกมที่ผ่านมาเลยครับ เพราะนอกจากที่พวกเขาจะรั้งเป็นจ่าฝูงของตารางจากการมีทั้งหมด สามสิบห้า คะแนนแล้ว ในตอนนี้แชมร็อคโรเวอร์ก็ยังคงมีคะแนนนำทีมรองจ่าฝูงอยู่ถึง หก คะแนน และผลงานใน ห้า เกมหลังสุดครับแชมร็อคโรเวอร์ก็ยังสามารถเก็บชัยชนะมาได้จากคู่แข่งทั้งหมดทุกเกม โดยที่ผลงานในเกมนัดล่าสุดแม้ว่าทางฝั่งของแชมร็อคโรเวอร์ก็อาจจะต้องเป็นฝ่ายออกไปเยือนทีมอันดับที่สามอย่างทางด้านเดอร์รี่ซิตี้ก็ตาม แต่พวกเขาเองนะครับก็ยังสามารถเก็บ สาม คะแนนมาได้โดยการเอาชนะทางฝั่งเจ้าบ้านเดอร์รี่ซิตี้ไปเบาๆที่สกอร์หนึ่งประตูศูนย์ และยิ่งไปกว่านั้นครับจากการเก็บชัยชนะมาได้ในช่วง ห้า เกมหลัง ทางฝั่งของแชมร็อคโรเวอร์พวกเขาก็ยังยิงประตูใส่คู่แข่งมาได้ถึงสิบสี่ ประตูและพวกเขาเองครับก็ยังสามารถเก็บคลีนชีทมาได้อีก สาม เกมจาก ห้า เกมหลังสุด ส่วนผลงานของทางฝั่งทีมเยือนกันเวย์ยูไนเต็ดแม้ว่าในเกมนั้นล่าสุดพวกเขาก็อาจจะเก็บ สาม คะแนนมาได้จากการเปิดบ้านเอาชนะคอซิตี้ที่แบบที่ เก้า ไปที่สกอร์หนึ่งประตูศูนย์ก็ตามนะครับ แต่สำหรับผลงานของทางฝั่งทีมเยือนใน สี่ เกมก่อนหน้าพวกเขาก็ยังต้องเป็นฝ่ายพ่ายแพ้กับคู่แข่งไปทั้งหมดทุกเกมที่ลงสนาม แล้วถ้าเราจะมาดูจากสถิติผลงาน head to head ในการเจอกันของคู่นี้ ซึ่งตลอดในช่วง สิบ ครั้งหลังที่สองทีมนี้เจอกันแม้ว่าเจ้าถิ่นแชมร็อคโรเวอร์พวกเขาก็อาจจะไม่เคยแพ้กับทางฝั่งของกันเวย์ยูไนเต็ดมาเลยก็จริง แต่สำหรับผลงานบางเกมในการเจอกันมันก็ยังมีอยู่ถึง สาม เกมทั้งสองทีมก็ยังมีเกมที่เคยเสมอกันอยู่บ้าง และสำหรับผลงานในการเจอกันในเกมนัดที่ผ่านมาทางฝั่งจ่าฝูงอย่างทางด้านแชมร็อคโรเวอร์พวกเขาก็ยังเป็นฝ่ายบุกไปเอาชนะกันเวย์ยูไนเต็ดมาได้ถึงถิ่นที่สกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์ ถึงแม้ว่าในการเจอกันครั้งนี้ ราคาแฮนดิแคปเอเชียที่ได้มาก็อาจจะเปิดมาสูงกว่าในครั้งก่อนๆก็ตามนะครับ แต่ถ้าเราจะดูจากทรงและฟอร์มการเล่นของทั้งคู่ ก็ดูจะเป็นทางฝั่งเจ้าถิ่นแชมร็อคโรเวอร์ที่พวกเขาก็ยังเหนือกว่าทางฝั่งทีมเยือนอยู่ทุกกระบวนท่า และถึงแม้ว่าทางฝั่งทีมเยือนอย่างกันเวย์ยูไนเต็ดก็อาจจะเรียกขวัญและกำลังใจมาได้จาก สาม คะแนนที่พวกเขาเก็บมาได้ในเกมนัดล่าสุด แต่กับการที่ต้องบุกมาเยือนจ่าฝูงฟอร์มโหดซึ่งก็เป็นของแข็งโป๊กในลีกนั้น มองยังไงในเกมนัดนี้ทางฝั่งทีมเยือนจ่าฝูงอย่างกันเวย์ยูไนเต็ดก็น่าจะรอดออกไปจากถิ่นของทางฝั่งจ่าฝูงยากอย่างแน่นอนครับ ดังนั้นกับการชี้ชัดของผมในเกมคู่นี้ ผมจึงขอชี้ชัดไปที่ อยู่แชมร็อคโรเวอร์เจอเป็นยิง ก็จบไปแล้วนะครับกับแนวทางทั้งสี่คู่ของศุภชัยที่ก็ได้มีมาฝากกันในวันนี้ และถ้าหากพี่ๆท่านใดชื่นชอบหรือถูกอกถูกใจกับแนวทางที่ได้ให้ไป ก็สามารถส่งกำลังใจโดยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องและคลิปของศุภชัย บอลเด็ดกันด้วยนะครับ แล้วสำหรับข้อมูลในบางคู่ก่อนเกม ต้องการอยากให้ผมวิเคราะห์ส่วนไหนเพิ่มเติมนั้น ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ช่องคอมเมนต์ใต้คลิปของเราได้เลยนะครับ และสำหรับในวันนี้ก็หมดเวลาของผมลงแล้ว ไว้เราก็กลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าและคลิปต่อๆไปนะครับ สวัสดีครับ